ไอซ์ อภิษฎาอวดคลิปลูกสาวพูดได้ น้องเลอาช่างพูดน่าเอ็นดูมาก ตกหลุมรักรอบที่ร้อยจริงๆสำหรับน้องเลอาลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่คนสวยไอซ์ อภิษฎา เรียกว่าแม่โพสต์รูปที่ไรก็มีคนเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์เยอะมาก เพราะลูกสาวแม่น่ารักน่าชังมาก โครงหน้าชัดแวว สวยตั้งแต่เด็กเลย และพัฒนาการความน่ารักของน้องเลอาที่ล่าสุดไอซ์ อภิษฎา เพิ่งจะโพสต์คลิปแคปชั่นว่าพูดได้ละก็ไม่ต้องสืบ น้องเลอาพูดเจื่อยแจ๋วมาก แม้ยังไม่เป็นคำ แต่รู้เลยว่าช่างพูดช่างเจรจาน่ารักสุดๆไปเลย ยิ่งส่งยิ้มทีไรยิ่งทำให้คนดูใจละลาย งานนี้ทำเอาพี่ๆและชาวโซเชียล กดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆเลยทีเดียว หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ